สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Chookaearth อีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเราเห็นว่าใกล้ช่วงเทศกาลเข้าพรรษาแล้วนะคะ ก็เลยนำดอกเข้าพรรษามาให้ชมกันค่ะ ต้นเข้าพรรษาเนี่ยนะคะ มีอีกชื่อหนึ่งก็คือหงส์เหินนะคะ ที่อยู่ข้างหลังเราเนี่ยนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่ามองใกล้ๆเนี่ยค่ะ เขาจะมีลักษณะคล้ายๆหงส์ ที่เหินอยู่บนท้องฟ้านะคะ แต่ว่าด้วยความที่เขาเนี่ยออกดอกในช่วงก่อนเข้าพรรษาเนาะจนยาวไปถึงช่วงออกพรรษาเลยนะคะ ก็เลยนิยมนำไปบูชาพระนะคะนำไป อยู่ในพิธีตักบาตรเทโวโรหณะนะคะ แล้วก็ลำต้นเขาเนี่ยจะมีลักษณะ คล้ายๆกับต้นข่านะคะ แต่หักง่ายมากเลยทุกคน ถ้าหาก ทุกคนไปเดินตลาดเนี่ยในช่วงที่ไม่ใช่ช่วงเทศกาลเข้าพรรษานะคะ ก็จะไม่เห็นต้นนี้วางจำหน่ายอยู่นะเพราะว่าถ้าหากว่าไม่มีดอกทุกคนดูสิ เขาก็จะมองว่าเป็นต้นข่าเนาะก็เลยถ้าช่วงนี้ไปเดินตลาดก็จะมีนะคะ ต้นเข้าพรรษาเนี่ยนะคะเขาจะมี ดอก เริ่มต้นเลยที่เราเคยเห็นก็คือสีขาวนะคะ แล้วก็มีมาเป็นสีม่วง สีชมพูแล้วก็สีเหลืองนะคะ ที่บ้านเราจะมีสีเหลืองก็เลยเอาสีเหลืองมาให้ดูกันนะคะ อันเนี้ย ขยายพันธุ์โดยการแยกหน่อเนาะเดี๋ยววันนี้จะมาแยกหน่อให้ดูนะคะ มีเมล็ดด้วยนะ อันเนี้ยเราไปขุดมาจากบ้านน้าเราก็ถามน้าว่าเอ๊ะทำไมมันเป็นกอใหญ่ขนาดนี้น้าบอกว่ามันเกิดจากเมล็ดนะคะ ก็คือพอดินมันอุดมสมบูรณ์เนี่ยนะคะเขาปลูกอยู่ริมตลิ่ง ดอกก็จะเกิดดอกเนาะทุกคนคือมันก็จะมีโอกาสน้อยนะที่จะเกิดเมล็ดนะคะ พอเขาปลูกอยู่ริมตลิ่งเนี่ย มันก็เลยความอุดมสมบูรณ์เนาะทำให้เกิดเมล็ดได้นะคะ ก็ ต้นกอนี้นะคะ ก็เลยเกิดเมล็ดแล้วก็ทำให้มีต้นเข้าพรรษาเต็มไปหมดเลยนะคะ ในส่วนของต้นเขาอะนะคะ จะไม่ใช่ส่วนลำต้นนะที่เราเห็นตรงๆแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นใบนะคะที่คล้ายๆกับต้น ขวักมรกตอะค่ะ ที่ส่วนนี้เป็นก้านใบ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นพืชชนิดที่มีหัวอยู่ทางใต้ดินมีหน่ออยู่ใต้ดินอะนะคะ อันนั้นอาจจะเป็นส่วนลำต้นแล้วก็งอกขึ้นมาเป็นส่วนของใบค่ะ ส่วนหัวแล้วก็เหง้าอะนะคะ เขาบอกว่าสามารถจะนำมารักษาอาการไอปวดศีรษะได้ เพราะเขาอยู่ในวงเดียวกับขิงข่าที่เป็นสมุนไพรอะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะจัดอยู่ในพืชที่ให้สรรพคุณทางยาได้เหมือนกันค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแยกเขาให้ดูกันนะคะ ก็ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ ยังไม่ได้กลิ่น อันนี้ไปขุดมานะคะ ก็เลยยังไม่ได้ สมบูรณ์เป็นต้นเท่าไหร่ หักง่ายมากเลยอะทุกคน ต้องกวาดห้องอีกแล้ว อ๋อ ก็คือหักง่ายมากนะคะ เง่าเขาจะคล้ายๆกระชายเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะเอาต้นนี้ปลูกลงไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราใส่กระถาง8นิ้วนะคะ ดินที่เราใช้เนี่ยนะคะ เป็นดินที่เราหมักไว้นะคะ เดี๋ยวให้ดูสีของเขา ดินที่เราหมักไว้นะคะ ย้อนกลับไปดูกันได้นะคะ ในคลิปหมักดินนะคะ เรามีการโรยผงกาแฟ ลงไปนะคะ กากกาแฟเนาะ เอามาตากแดดแล้วก็ ผสมลงไปนะคะ ด้วยความที่ ต้นหงส์เหินเนี่ยค่ะ เขาเจริญเติบโตง่ายนะคะ อันนี้ดินที่ขุดมาเนี่ยก็แบบค่อนข้างแข็งเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะเจริญเติบโตได้ดี ในดินที่ชุ่มน้ำนะคะ คือ ให้ดูลักษณะดินที่ไปขุดเข้ามานะคะ อันนี้คือเราไม่ได้รดน้ำเพราะว่าเรากลัวว่ามันจะเปื้อนนะคะ แต่ว่าก็จะเป็นดินโคลนริมตลิ่งปกติเลยนะคะ เขาจะชุ่มน้ำ อันนี้ก็ใช้สูตรดินปกติที่หมักไว้นะคะ เขาก็จะมี อินทรีย์วัตถุอยู่ในนี้เยอะมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ข้อเสียของการไม่ได้รดน้ำมานะคะ ก็คือการที่ดินเขาจะแข็งมากนะคะ แยกยากมาก เนี่ยตรงนี้เหมือนขาเลย เดี๋ยวเราจะปลูกต้น นี้เอาไว้นะคะ แยกกันไว้อีก2ต้น เอาไว้ดูดอกตลอดช่วงเทศกาลเข้าพรรษาเลยค่ะ โอ้ว้าว ต้นนี้ถ้าจะแยกกันไม่ได้แล้วค่ะ เขาเกาะกลุ่มกันแน่น คือถ้าหากว่าใครอยากจะแยกเขาอะนะคะ ให้ใช้วิธีรดน้ำเนาะ ให้ขี้โคลนเขาเนี่ย ให้ดินตรงรากเขาเนี่ยละลายเนาะ แล้วก็จะแยกกันได้ แต่เรารู้สึกว่าเราไม่มีความจำเป็นต้องแยกเขาแล้วนะคะ ก็แยกออกมาแล้วต้นหนึ่งก็ อันนี้ก็น่าจะเป็นต้นหนึ่งได้นะคะ ก็อันนี้เราจะปลูกเป็นต้นเดียวไปเลยนะคะ เขาเปราะมาก เขาคล้ายๆพุทธรักษาด้วยนะคะ เป็นพืชตระกูลที่ มีใบแหลมๆ ลำต้นอ่อนๆ พยายามกดดินให้แน่นนะคะ เพราะว่าตัวลำต้นเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะ อ่อนแรงนะคะ ยังไม่ตั้งตรง หรือถ้าใครอยากให้สวยงามก็อาจจะหาไม้มาดามก็ได้นะคะ ได้แล้ว เดี๋ยว3หน่อเล็กๆนี้เราจะปลูกใส่กระถางทรงสูงไว้นะคะ ไม่ทิ้งนะเสียดาย รองก้นหน่อยนึง ส่วนใครทำน้องเขาหักเนี่ยค่ะไม่ต้องตกใจนะคะพอเขาหักเนี่ยเราก็ตัดเขาให้เขาได้นำสารอาหารของเขาอะค่ะไปเลี้ยงส่วนที่สมบูรณ์นะคะ ก็ไม่เป็นไร ถ้าใครชอบสีไหนเนี่ยลองหามาปลูกกันได้นะคะเราก็จะได้ชมดอกเขาเนี่ยตลอดช่วงเทศกาลเข้าพรรษาเลยค่ะส่วนการรดน้ำนะคะให้รดวันละ1ครั้งช่วงเช้าก็พอแล้วค่ะแล้วก็เขาก็จะสามารถเจริญเติบโตได้ในพื้นที่แดดรำไรนะคะแต่ว่าถ้าลงดินแล้วเนี่ยอย่างที่บ้านนาของเราเนี่ยก็แดดมันก็โดนเต็มวันนะคะแต่ว่าด้วยความที่เขาลงดินแล้วเขาก็แข็งแรงแล้วเนี่ยก็ไม่เป็นไรค่ะแต่ถ้าเราปลูกใส่กระถางไว้ที่บ้านของเราเนี่ยก็แนะนำให้เอาไว้ใต้ร่มไม้สักนิดนึงนะคะให้โดนแดดสักครึ่งวันนะคะเพื่อ ไม่ให้เขาเหี่ยวเฉาลงไปค่ะก็ประมาณนี้นะคะดอกเข้าพรรษานะลักษณะของเขาเนี่ยก็จะเราว่าเขาคล้ายๆเม็ดข้าวนะคะ เป็นแบบว่าคล้ายๆรวงข้าวนะถ้าใครเคยเห็นแบบรวงข้าวที่อยู่ในนาเนาะเขาจะมีลักษณะโน้มลงนะคะ แสดงเหมือนแบบเหมือนแสดงถึงอาการนอบน้อมเนาะในการแบบนำไปบูชาพระอะไรเงี้ยนะคะ ก็มีคำแนะนำหรือคำถามใดนะคะคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ สำหรับในตอนหน้าเราจะนำต้นอะไรมาให้ดูกันอีกฝากติดตามกด Subscribe กดไลค์ไว้ด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ